ปาด
สวัสดีครับ
คือหมานแท้
ขอบคุณมาแรงใจจากแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ อันนี้กำลังใจบักหลากาฟิลจากพี่ขนมผิงนะครับ อันนี้ จาก
อ่า
จี เอฟ ซี พระโอรสน้อยแม่ปานีนะครับผม สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ อันนี้ของ
อ่า
แม่ปานีแม่กุ้งมีอยุธยาพี่เก๋พี่วันพี่นกนะครับผมจากจี
อ๋อ
ซี เอฟ จี เอฟ ซี เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ แม่ปานีแม่กุ้งมีอยุธยาพี่เก๋พี่นกพี่วันนะครับ
โอ้หมานแท้ว่า
อันนี้ ครับขอบคุณนะครับแล้วก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
<laughs>
เออ เออ เออ
แล้วก็มี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับมีฮอตเสื้อผ้า
เสื้อผ้าจากนาเวทีครับผม
อันนี้เพิ่นอ่านบ้างได้เนี่ยแค่นี้ ขอบคุณที่มาเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มให้ในทุกๆวันกำลังใจให้เด้อบักลาพี่ขนมผิง ครับโอ้
อันนี้จากแม่พุทธบูชาครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็ของพี่ขนมผิงบ่
แมนครับมารับกันเลยครับ
ใส่เบิดบ่เนาะ อืม หลายเดี๋ยวนี้ซักผ้าเองบ่หรือให้แม่ซัก
ตลาดก็ตื่นกับแม่กับเป็นผู้สั่ง
งานแม่ซักส่วนมาก อืม ครับมาแรกๆกันคือรถบัสอัน อยู่มืออุดรจำได้อัน ถามข่าวบักหลาซักผ้าตากผ้าอันตากอยู่ห้าวหน้าห้องน้ำแต่เลียโตนเลียโตน <laughs> แม่นไปจอบเบิ้งเสียผ้า <laughs> เป็นคอร์ดเป็นคอร์ดตากบ่เรียบร้อยเป็นบ้าวแล้วรอบนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ฝากผลงานเพลง
ผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตนะครับผมชื่อเพลงว่าโอ้ละหนอฝันเอ่ยครับผม
ครับ สิปล่อยออกมื้ออื่นเวลา
เก้าโมงนะครับฝากแม่แม่
ครับ
เป็นกำลังใจให้ปลาด้วยด้วยครับผมแล้วก็ฝากแม่แม่ปั่นวิวด้วยนะครับ
ตั้งใจเอาละลูกมื้ออื่น ขอพร คือพ่อบ่อยบอกหั่นละ อย่าลืมขอพรแม่กับพ่อนำ ครับ ไก่บ่แม่หมองพัก อ่า มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมื้ออื่นบ่แม่โอ้นี่ดิแม่แอนมาแล้ว อ่าไปไปขอแม่ก่อนอ่า